แดชไดเอท เขาบอกว่า 6 อาหารที่คุณจะต้องหลีกเลี่ยงคืออะไรบ้าง ข้อ 1 อาหารกระป๋องอาหารแปรรูปต่างๆ เพราะน้ำตาลสูงโซเดียมสูงไขมันไม่ดีสูง และยังมีวัตถุปรุงแต่งรสกลิ่นสีต่างๆ และยังมีสารเคมีปนเปื้อนด้วย เพราะฉะนั้นอาหารแปรรูป อาหารกระป๋อง พวกเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลายงดนะคะ ไม่ทานนะ ถ้าใครอยากความดันโลหิตลดลงต้องไม่ทาน ข้อ 2 ต้องเลี่ยงแอลกอฮอล์ เพราะจะยิ่งทำให้ความดันโลหิตสูง 3 ให้เลี่ยงเนื้อแดง เช่น หมู วัว แพะ เพราะคอเลสเตอรอลสูง ไขมันอิ่มตัวสูง 4 ต้องลดปริมาณน้ำตาลลง ไม่ทานเครื่องดื่มหวานมัน ลดปริมาณขนมหวานลง ข้อ 5 เลี่ยงการทานอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม กะทิ ไขมันจากสัตว์ น้ำมันหมู ชีส ถ้าท่านไหนยังชอบทานนมอยู่นะ ก็เลือกทานนมไขมันต่ำ 6 ให้เลี่ยงทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอลสูง เช่น เครื่องในสัตว์ เนื้อสัตว์ติดมัน ต้องงดไขมันทรานส์ มีอยู่ในไหนบ้าง วิปปิ้งครีมบางยี่ห้อ มีในครีมเทียม แต่ครีมเทียมนี่ทุกยี่ห้อนะ เพราะทำมาจากน้ำมันพืช มันคือน้ำมันพืชเอาไปแปลงทำให้เขาแห้งลงอ่ะ กลายเป็นผงๆได้อ่ะ แบบนี้คือไขมันทรานส์ เนยเทียมของทอดต่างๆ นี่คือสิ่งที่คุณต้องงด ทานในรูปแบบของ แดชไดเอท เนี่ยจะช่วยให้คุณลดความดันได้จริง แต่คุณต้องทราบว่าอะไรทานได้ อะไรทานไม่ได้
ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพที่ผ่านการค้นคว้ารวบรวมและการเปรียบเทียบจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนๆสามารถกดติดตามช่องที่ดูอยู่ตอนนี้ได้เลยค่ะ เรื่องหัวใจและหลอดเลือดไว้ใจนี้ค่ะ